อันนี้คือภารกิจของพวกเราทุกๆวันทุกๆวัน อิสติฆฟารอัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะตูบิลลาฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อะตูบิลลาฮ์พอรู้สึกว่า พอประมาณแล้ว อิสติฆฟารจนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าอินชาอัลลอฮ์ นะครับบาปต่างๆที่เราเผลอทำอะไรเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาอภัยให้แล้วเราก็เริ่มใส่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราด้วยการตัสบีห์ซุบฮานัลลอฮุวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮุวะบิฮัมดิฮิซุบฮานัลลอฮุวะบิฮัมดิฮิ แต่ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเริ่มกับอันไหนก่อนอุลามะเขาก็มีเกร็ดเคล็ดลับอีก นะใครที่มีความรู้สึกว่าบาปเยอะ ให้เริ่มด้วยการอิสติฆฟารก่อน อัสตัฆฟิรุลลอฮ์อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ แต่ถ้ารู้สึกว่าโอเคแล้วไม่มีแล้ว ระหว่างอิสติฆฟารกับตัสบีห์เนี่ยอันไหนดีกว่า อะ อิสติฆฟารกับตัสบีห์เนี่ยอันไหนดีกว่า ถ้าไม่มีกรณีใดๆตัสบีห์ดีกว่า ตัสบีห์ดีกว่าเพราะว่าตัสบีห์คือการ หาสิ่งดีๆเข้ามาในอัลอิชติฆาลบิมายัมบากี การที่เราสาละวนการที่เรายุ่งง่วนอยู่กับการ เอาของดีมาให้กับตัวเองกล่าวซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดิฮิอัลเลาะห์ตะอาลาปลูก ต้นไม้ให้เราหนึ่งต้นในสวรรค์มีบางหะดีษที่รายงานถึงฟาฎีลัตของมัน เพราะฉะนั้น การมุ่งมั่นอยู่กับสิ่งที่ สิ่งที่มันมีสาระในชีวิตนี่คือการตัสบีห์ ในขณะที่อิสติฆฟารลบสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิต สองอย่างนี้ต้องไปด้วยกันพร้อมๆกับความอดทนมาชาอัลลอฮ์ อันนี้คือ ฟังดูเหมือนเป็นเรื่อง มโน ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องจินตนาการแต่จริงๆแล้วมันแฝงด้วยปรัชญาชีวิตอย่างลึกซึ้ง ใช่ไหมอย่างที่บอกเมื่อกี้อิสติฆฟารคือการอย่าไปยุ่งกับสิ่งที่ไร้สาระซึ่งมันเกิดมาจากความไม่จำเป็นในชีวิตอะ พฤติกรรมทั้งหมดที่เราทำถ้ามันไม่จำเป็นในชีวิตระวังให้ดีว่ามันจะกลายเป็นบาป เราต้องอิสติฆฟารจากสิ่งเหล่านี้ในขณะที่การตัสบีห์คือการที่เราพยายามผูกโยงยึดโยงกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแสวงหาผลประโยชน์จากพระองค์อัลลอฮฺ ด้วยการพูดก่อนถ้าสมมติลงมือทำไม่ได้แค่พูดก็ได้สาระแล้ว แล้วนับภาษาอะไรถ้าเราลงมือทำความดีนั้นๆก็จะยิ่งมีสาระให้กับตัวเองมากยิ่งขึ้นไปอีก อันนี้เนี่ยผมว่าอายัดนี้นะแค่อายัดนี้อายัดเดียวนะจดเอาไว้เลย เป็นสูตรแห่งความสำเร็จของชีวิตมุสลิมทุกวันเราอยู่กับพวกนี้ เราต้องอยู่กับอิสติฆฟารเนี่ยทุกวันเราต้องอยู่กับตัสบีห์นี้ทุกวันตลอดเวลาบิลอาชีวัลอิบการโอเค อัลอาชีหมายถึงตอนเย็น อัลอิบการหมายถึงตอนเช้า จริงๆแล้วอุลามะตัฟซีรบางท่านอธิบายว่าไม่ใช่แค่ ตอนเย็นหรือตอนเช้าตอนเย็นหรือตอนเช้าเนี่ยเป็นจุดสำคัญเป็นช่วงเวลาสำคัญ แต่ความหมายของอายัดนี้เราสามารถที่จะอธิบายว่าอัลเลาะห์ตะอาลาต้องการให้เราตัสบีห์ต่อพระองค์เนี่ยทุกเวลาเหมือนกับว่าเช้าก็ตัสบีห์เย็นก็ตัสบีห์มันหมดแล้วไง ก็คือตลอดทั้งวันเนี่ยให้เรายึดโยงอยู่กับอัลเลาะห์ตะอาลาอยู่เสมอ มาชาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัร